เฮ้ยเดี๋ยว ลุกไปเอาชุดนี้มาจากไหน
ทางจักรวาลหรือไม่รู้จักเหรอ
คุณผิดใจอะไรคุณคุยกับผมได้ปะ
ฮะ
ถ้าคุณผิดใจอะไรกับผมคุณคุยกับผมได้ปะ
เอ้าแล้วก็คุยไปแล้วนี่ก็บอกบัตเตอร์ให้ไปคุยนี่ก็คุยแบบประนีประนอมแล้วถูกปะ
บัตเตอร์ไม่ได้บอกผม
อ้าวบัตเตอร์ไม่ได้บอกผมแล้วใครบอกผมอ่ะ
คือเหมือนเขาบอกว่าคุณกำลังแบบรู้สึกอะไรกับผมไม่ดีอย่างหนึ่งอะคุณคุยกับผมได้ดีกว่าว่าคุณรู้สึกยังไง
เอ้า
ทำไมเมื่อวานสิ่งที่ผมทำไปคือมันผิดมากขนาดนั้นเลยเหรอหรืออะไร
เดี๋ยว งั้นถามเลยว่านี่ก็ไม่ได้อะไรแล้วนี่ก็คุยกับบัตเตอร์แล้วแล้วบัตเตอร์ก็บอกว่าเออเดี๋ยวบัตเตอร์ก็จะไปคุยให้นี่
ผมถามก่อนว่าสิ่งเมื่อวานที่ผมทำไปมันผิดมากมายขนาดนั้นเลยเหรอจานแดงมานี่เลยครับ
เอาแล้ว เราลองถามหน่อยดีว่า นี่ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่เมื่อวานอ่ะแล้วทำไมถึงพูดงั้นอ่ะ
ไม่ เป็นเบเดนกับน้องชายที่ไม่ฟังไงว่าฉันน่ะเพ้อไข้เพ้อเจ้ออยู่แล้วแต่ฉันบอกว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรไงพวกมันฉีดอะไรมุใส่ฉันเนี่ยพวกตำรวจพวกนั้นน่ะฉันบอกแล้ว
เส้นตัวดีเลข5 ดอกที่6 ระหว่างตรงนั้นเลยตรงกลางพอดีเป๊ะ
ผมไม่รู้นะว่าคุณพูดอะไรมาผมอยู่กับเฟย์มานานน่ะเขาทำหน้าที่หมอได้ดีเยี่ยมคุณกำลังใส่ร้ายเฟย์อยู่หรือเปล่า
ไม่จริง เขาซื้อใจเธอ แม้แต่ฉันเองฉันก็ประหลาดใจที่เขาซื้อใจฉันด้วยการยั่วยวนหรือใบหน้าที่หล่อเหลาสวยงามของเขาฉันไม่อยากกลับไปมีคนแกะมือฉันแล้ว ครั้งที่สองแล้วนะ ไออาการที่ฉันพูดผิดพูดถูกอ่ะมันไม่ใช่อะไรแล้วฉันพยายามพูดว่าแล้วลอเรนอ่ะมันเข้ามาในวอสื่อสารของพวกฉันแล้วบอกว่าให้มาตรงนี้ตรงนี้อ่ะมาไปหาลอเรนแล้วก็ เขาก็หาหนทางช่วยเราแล้ว เป็นเธอเบเดนที่ไม่ฟังเลยเธอจะเอาแต่เรื่องของมิตรภาพหรืออะไรเงี้ยเราก็พยายามบอกเฮ้ยเบเดนเดี๋ยวก่อนมีแลบเว้ยเราเจอแลบเราจะบอกว่าแลบเขาอยู่ที่ปุ๊บเบเดนบอกผมไม่ฟังคุณจะรอดไม่รอดก็เรื่องของคุณอ้าวเป็นอย่างนั้นไปคือเรากำลังช่วยกันหาวิธีการรักษาไอ้สิ่งเนี้ยอยู่เว้ยแต่เบเดน
ผมพยายามปกป้องคุณจาก FIB ผมไม่ได้สนเรื่องชีวิตของคุณจะเป็นยังไงเว้ยคุณเข้าใจปะ
อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ
อ้าว
ไม่ได้ส่ง
เดี๋ยวปกป้องแล้ว
เดี๋ยว มันย้อนแย้งปะเนี่ย
เออ
คือฟังก่อน
คือ คือตอนเนี้ยผมกำลังผิดใจกับเพื่อนเรื่องที่ว่าคุณน่ะติดเชื้อถูกไหม
คุณจะปกป้องฉันจาก และคุณน่ะบอกว่าไม่ได้สนใจว่าฉันจะมีชีวิตยังไงแต่คุณจะปกป้องฉันจาก FIB เอ้ามันย้อนแย้งแล้วเนี่ยแค่เนี้ย
เอ
นึกออกไหม
อ ผมจะพูดยังไงดีอะ คือเมื่อวานน่ะเหมือนคุณน่ะหนีออกจากค่ายมาตอนนั้นคือสิ่งที่ผมคิดคือว่าคุณ
ฉันจำไม่ค่อยได้แล้วมันเบลอไปหมดหมอเทนตี้กับไอ้บัตเตอร์ฉีดอะไรไม่รู้ฉันเต็มไปหมดเลยแล้วก็ฉันไปรู้ตัวอีกทีตรงที่เสพโคเคนประจำของฉันอ่ะนั่นแหละแล้วก็มีเธอที่เข้ามาตรงกลางระหว่างเรื่องราวนั้นนะเธอเข้ามาตรงกลางพอดีแล้วประเด็นคือฉันพยายามที่จะบอกว่าเฮ้ยฉันกลับมาแล้วลอเรนมันพาฉันไปที่นี่กำลังจะพูดว่าที่นี่เธอก็บอกว่า ผมไม่สนใจหรอกเอ้าก็ตามนั้น
คือเมื่อวานคุณพูดเล่นใช่ปะ
พูดได้เรื่อง
ว่าการเพ้อของคุณถูกไหม
ฉันจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วฉันไม่ได้พูดเล่น ก็ทุกคนเนี่ยหมอบัตเตอร์ เทตตี้
FIB แทงคอคุณจริงปะ
อะไรนะ
FIB แทงคอคุณจริงไหม
ก็มันแทงที่คอฉันเนี่ยฉันจำได้ลางๆแต่ไอ้เรื่องที่บอกว่าพูดเพ้อเจ้ออะไรอ่ะคือเธอไม่ได้อยู่ ในห้องแพทย์อ่ะเข้าใจไหมตรงที่ฉันโดนนู่นนี่นั่นเสียบนู่นนี่นั่นเนี่ยเธอไม่ได้อยู่เลยอ่ะ
เราเลือดอะครับตรวจหรือยัง
ตรวจเลือดอะยังไม่ได้ตรวจบัตเตอร์เพิ่งมาคุยเองเมื่อกี้เพิ่งมาคุยเองนะ เออนี่ยังไม่เข้าใจอยู่เลยว่าแล้วนายรู้ได้ไงทั้งที่นายบอกว่านายยังไม่ได้คุยกับบัตเตอร์
คือผมเห็นนะคือผมได้ยินนะเหมือนคุณกำลังนินทาผมอยู่ข้างตู้อะผมเลยแบบไม่ได้ใส่ใจ
นินทานินทาอยู่ข้างตู้อะไรคือคุณอ่ะคุณอยู่ตรงไหนเราไม่รู้หรอกว่าคุณอยู่ตรงไหนแต่
อ่ะฮะ ผมอยู่หน้าตู้ครับ
อะอยู่หน้าตู้แล้วคุณได้ยินยังไงนี่กระซิบกับบัตเตอร์
ผมคุณปกติแล้วสักพักคุณกระซิบ ผมวิ่งผ่านคุณ
อ่าใช่แล้วแต่นี่คุยกับบัตเตอร์คือคุยในเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานถูกไหมก็คือคุณโผล่มาตรงแบบเออหลังจากสักพักคุณอันนี้ไม่ได้ว่านะคือคุณไม่อาจจะไม่ได้รู้เรื่องที่เกิดขึ้นนี่ก็บอกไปแล้วว่าเอออยู่ๆคุณโผล่ขึ้นมาอาจจะไม่ได้รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงถูกปะ
ใช่
เออนี่ก็เลยแบบรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับเรื่องที่ว่าอยู่ดีๆอ่ะน้องชายคุณอ่ะมาพูดแบบประมาณแบบเอ้ยแล้วคุณเป็นใครวะอะไรเนี่ยทำไมรู้ได้ไงอะไรเงี้ยแล้วเมื่อวานนี้อธิบายไหมนี่อธิบายไปแล้วว่าเออนี่อยู่กับกลุ่มแพทย์นะแล้วนี่ก็ตามมาแล้วเนี่ยศาสตราจารย์แดงนี่ก็อยู่กลุ่มเดียวกันทำไมถึงจะตามไปไม่ได้อันเนี้ยอยากรู้
คือตามมาตามไปได้แต่คือสิ่งที่น้องผมสงสัยคือทำไมมันรวดเร็วอะไรขนาดนั้นคือซึ่งตรงนั้นผมไม่ได้คิดอะไรอยู่ละ
อ่า อ่า คืออ่ะคุณอ่ะ
แต่เรื่องที่ว่าคุณกำลังเล่าคือคุณกำลังเล่าในมุมของคุณถูกไหมว่าคุณเป็นแพทย์ถูกไหม
คุณอ่ะอยู่ตรงกลาง คุณอ่ะเพิ่งมาตรงตอนที่มันเริ่มเรื่องไปได้สักพักแล้วเสร็จปุ๊บพอเราอ่ะสื่อสารกันตั้งแต่แรกแล้วตอนที่ศาสตราจารย์แดงอ่ะเขามีอาการอะไรแปลกๆตั้งแต่แรกแล้วคุณไม่ได้รู้ว่าตอนแรกอ่ะเราตกลงกันเราเข้าวอเราคุยอะไรกันซึ่งนี่อยู่ในวอเฟยเองก็บอกเลขวอให้เหมือนกันเพราะว่าเพื่อจะได้สื่อสารกันได้เผื่อเกิดอะไรขึ้น แต่คุณไม่ได้รู้ตรงจุดนั้นมันไม่แปลกใจว่าคุณจะไม่รู้หรือคุณจะมานั่งโกรธอะไรแต่เนี้ยกำลังบอกอยู่ว่ามันเป็นแบบนั้น เออ
คือคุณรู้ในสิ่งที่คุณแบบทดลองมาคุณคือคุณเป็นแพทย์คุณรู้แค่นั้นคือผมเพิ่งตื่นจากเต็นท์มาคือผมได้ยิน
มันเป็นแบบนั้น
ช่วยกูด้วย
จาก ทางศาสตราจารย์หรือว่าสหายของคุณเนี่ยพูดเล่าแบบนั้นมาผมก็ต้องเชื่อป่ะแล้วคือคุณจะมาว่าผมว่าทำไมผมตัดสินใจทำอะไรมันผิดแบบนี้หรอคุณควรพูดไหม
ช่วยด้วย เชี่ยไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมดช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมกำลังช่วย
ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปได้ยินจากไหนอ่ะว่านี่แต่ว่าเธอตัดสินใจผิดผิด
ช่วยด้วย
คือเมื่อวานก็เห็นพูดกันอยู่ไม่ใช่หรือไงครับ
ยังไง ยังไงนี่บอกว่าเออเนี่ยไบเดนอะอยู่ๆมาเขาไม่ได้รู้หรอกว่าตอนแรกอะเกิดอะไรขึ้น
อ่า
ถูกไหม
ใช่ไม่รู้ครับแล้วผมได้ยินจากฝั่งของเนี่ยของเพื่อนคุณเนี่ยศาสตราจารย์แดงเนี่ย
ถูกปะ เออ ว่า อ่ะเอามันก็ไม่ได้ผิดนี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่แต่นี่ที่ติดใจคือแค่เรื่องตอนที่ไปหาศาสตราจารย์แดงเสร็จปุ๊บแล้ว
เขาก็เล่าให้ผมฟัง
คุณมาบอกว่าเออรู้เรื่องได้ไงคือคุณไม่ได้รู้เรื่องอะไรแล้วนี่ก็อธิบายไปแล้วว่านี่อยู่ในวอถูกปะมันก็ควรจะจบแค่นั้น
ไม่แต่ประเด็นคือมันจบไปแล้วนะทุกเรื่องมันจบหมดเลยนะ
ใช่ มันควรจะ
มันไม่จบครับ
มันเงียบแล้วนะ
จบแค่นั้น
มันไม่จบ
เอ้า
คุณเคลียร์แต่ปัญหาของคุณนะคุณไม่ได้เคลียร์ปัญหาของผมเลยเว้ยว่าตอนเนี้ยคือค่ายหมอเขารู้
คุณเข้ามากลางเรื่องอ่ะชื่อแบดเดนใช่ไหมอยากจะบอกว่าเขาเอาฉันไปทดลองอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
กำลังจะช่วยคุณอยู่นะเห็นคุณติดเชื้อไม่ใช่หรือไง
บ้าแล้วฉันไม่ได้เป็นอะไรฉันปกติดี
ผมเลยเว้ยว่าตอนเนี้ยคือค่ายหมอเขารู้
คุณเข้ามากลางเรื่องอ่ะฉันไม่กลับไปได้ไหม
อยากรอดใช่ไหม
แน่ละฉันไม่อยากกลับไปมีคนแกะมือฉันแล้ว คุณเข้ามากลางเรื่องอ่ะเมื่อวานเนี้ยฉันเข้าไปในรังสปอร์กับพวกนายไม่ใช่เหรอแล้วเขาหิ้วฉันออกมาแล้วเขาก็
คือค่ายหมอเขารู้แต่ อืม
ทำการทดลองฉันไม่หยุดเลยอะ
อ๋อคือคุณจะไม่รับผิดชอบถูกไหม
เอาแล้วเมื่อวานอ่ะเรารู้ป่ะสิ่งที่คุณพูดอ่ะ
รับผิดชอบอะไร เราจบไปแล้ว เราต้องไปคุยกับลอเรนแล้วว่าลอเรนเขาให้อะไรฉันมาเนี่ยรักษาแล้วมันเริ่มดีขึ้นเนี่ยเราต้องไปคุยแล้ว
คือเรื่องชีวิตของคุณอะอันนั้นโอเคแต่อันนี้คือเรื่องการผิดใจของเพื่อนกับผมเว้ย
อ้าว
เนี่ยเห็นไหมคุณก็โฟกัสแต่เรื่องเนี้ยแล้ว
คุณแล้วคุณไม่คิดว่าคนอื่นเขารู้สึกแย่กับสิ่งที่คุณทำหรอ
อยากรอดใช่ไหม
แน่ละ ฉันไม่อยากกลับไปมีคนแกะมือฉันแล้ว
แล้วเมื่อวานอ่ะคุณรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงเดินออกไปจากกลุ่มอ่ะคุณรู้ปะฉันคุยกับเฟย์อยู่อ่ะเฟย์บอกขอคุยแบบส่วนตัวอยู่ดีคุณโผล่มาแล้วสิ่งที่คุณพูดคืออะไรนี่บัตเตอร์เฟย์ช่วยกันรักษาอาจารย์แดงแต่สิ่งที่คุณพูดคุณเข้าข้างเพื่อนคุณอย่างเดียวว่าเออผมไม่สนหรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ผมเชื่อว่าเฟย์สามารถรักษาศาสตราจารย์แดงได้แล้วคนที่เหลือล่ะคนที่อุตส่าห์ทุ่มเทล่ะ
เฮ้ยผมบอกแล้วนะว่าผมเชื่อใจทีมแพทย์ทุกคนนะผมไม่ได้เจาะจงไปที่เฟย์นะเว้ย
ไม่แล้วเมื่อกี้ แล้วเมื่อวานอ่ะเมื่อวานคุณบอกว่า คุณไม่ได้พูดว่าทีมแพทย์คุณพูดว่าเฟย์คนเดียว
เข้าใจปะไม่ใช่ว่าฉันไม่เชื่อใจพวกเธอนะเว้ยเชื่อใจหมดทุกคนเลยเชื่อใจหมดทุกคนเลยเชื่อใจหมดทุกคนเลยคุณได้ฟังให้จบหรือเปล่า
แล้วคุณคิดว่าคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ตอนที่เขาเดินออกไปอ่ะตอนที่พี่เนี่ยพี่เดินออกไปอ่ะพี่ไม่ได้ฟังนะเพราะว่ามาผมก็เป็นพยานได้ว่าพี่ผมพูดว่า ทีมแพทย์ทุกคน
ผมพูดเคลียร์กันอยู่ข้างหลังตรงเนี้ย
เอาแล้วทำไมไม่มีคนพูดทำไมไม่มีคนพูดเพราะนี่ก็บอกบัตเตอร์เหมือนกันเรื่องนี้อ่ะว่าเออเนี่ยทำไมถึงไม่พูดทำไมถึงไม่พูดว่าเออเนี่ย
แล้วสิ่งเมื่อวาน
ทำไมถึงไม่พูดถึงเรื่องแพทย์คนอื่นเลยเพราะทุกคนอ่ะช่วยศาสตราจารย์แดงกันหมดทำไมถึงพูดเรื่องแค่เฟย์คนเดียวทำไมถึงเชื่อแค่เฟย์คนเดียวโดยที่ไม่ดูว่าแพทย์คนอื่นเขาก็เหนื่อยเหมือนกันแล้วตอนที่นี่เดินออกมานี่ก็บอกเอองั้นนี่คงไม่เกี่ยวมั้งแล้วนี่เดินออกมาคุณก็บอกโอเคครับหมอคุณพูดอย่างนี้
ผมบอกว่าคุณก็ฟังด้วยก็ได้นะ
ถ้าอย่างนั้นฉันก็คงไม่มีประโยชน์แล้วไปดีกว่า
อยู่ต่อก็ได้นะครับหมอ
อืม
ผมไม่ได้บอกว่าโอเคครับหมอนะครับแล้วคือเมื่อวานผมเต็มใจที่จะช่วยแต่ทำไมคุณถึงพูดแบบเนี้ยว่าผมแบบ
ไอ้ แม่งเฮ้ยพี่เฟย์แม่งไปไหนวะไอ้เหี้ย
เหมือนมันตัวสร้างเรื่องอะหมายความว่าอะไรอะ
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวฉันพูดอะไรฉันไม่รู้เรื่องเลยฉันเพ้อ
ไม่เหมือนเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณชื่ออะไรนะ
เจ้อ ก็ฉันไง Professor Red ศาสตราจารย์แดง
คุณอยู่กลุ่มไหนนะ
อยู่แอตลาสไงแล้ว
คุณอายุเท่าไหร่
31
สีของกลุ่มคุณ
สีแดงฉันเพ้
ไม่เหมือนเมื่อกี้คุณบอกว่า
อเจ้อ
เบื่อจริง
อ๋อ
ก็ทุกคนก็บอกตั้งแต่ฉันเริ่มมีความสติขึ้นมาได้จากที่โรเลสช่วยอ่ะทุกคนก็บอกว่านายเพ้อนายเพ้อใส่ร้ายคนไปทั่วเลยฉันก็ให้ทำยังไงล่ะก็ทุกคนฉีดอะไรก็ไม่รู้ใส่ฉันเดี๋ยวไอ้พวกนั้นเดี๋ยวไอ้พวกนี้เดี๋ยวหมอเทตตี้เดี๋ยวเฟย์เต็มไปหมดเลยเขาระยงระยางไปหมดอ่ะแล้วฉัน เพ้อแล้วฉันผิดอะไรอ่ะ
อ๋อคือส่วนที่ผ่านมาคือผมช่วยคนปัญญาอ่อนถูกปะถูกไหมคือผมเชื่อคุณใช่ปะผมเชื่อคนที่เพ้อถูกไหมแล้วคุณไม่คิดที่จะแก้ปัญหาของผมหน่อยเหรอ
อะไร
คือคุณผิดใจกับเพื่อนอ่ะคุณได้ถาม
นี่คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจนี่คืออะไรวะเนี่ย
บัตเตอร์หรือเปล่าว่าเขาผิดใจกับคุณเรื่องอะไร บัตเตอร์ได้บอกหรือเปล่าว่าเขาไม่พอใจเรื่องที่อยู่ดีๆคุณก็โผล่มา
ของผมใช่
ใช่
ไงก็เพราะว่าผมฟังจากสหายของคุณไง
แล้วมันผิดแล้วมันผิดไหมกับการที่ว่าคุณเชื่อใจคนคนหนึ่งมันก็ไม่ได้ผิดนี่มันก็ไม่ได้ผิดที่อะไรแต่มันเป็นตรงที่ว่าคุณไม่ได้ปรึกษากับบัตเตอร์ก่อนที่เขาโกรธคือคุณไม่ได้ปรึกษากับเขาก่อนแค่นั้นเอง
ก็สรุปว่าที่เมื่อวานนี่คือที่คุณบอกว่าถูก FIB แทงคอนี่คือคุณเพ้อถูกปะก็คือไม่มีจริงถูกไหม
คือตรงนั้นมันไม่มีใครไปอยู่ตรงนั้นเราไม่เห็นแต่ที่เห็นแน่ๆคือศาสตราจารย์แดงอะไปอยู่บนรถคันนั้นจริงๆ
ผมถาม ก็เมื่อวานคุณบอกนี่ตอนที่เพ้ออะว่าคุณถูก FIB แทงคอ
ก็ใช่ไงก็ฉันโดนไงแล้วยังไงเรา
ก็แสดงว่าคุณไม่เพ้อดิจังหวะนั้นน่ะตอนที่คุยกับผมอะ
ไม่มันเลือนลางมันจำไม่ค่อยได้พูดไม่รู้เรื่องเลยวะ คนเพ้อไข้เพ้อเจ้ออะมันไม่รู้เรื่องแต่มันโดนที่คอแน่ๆเพราะมีคนตรวจแล้วมันมีใครอะไรแทงที่คอไม่รู้แต่มันแต่งตัวคล้ายๆ FIB เข้าใจใช่ไหมมันไปกันเยอะมากเมื่อวานอ่ะไปช่วยฉันอ่ะ แล้วฉันจำอะไรได้อ่ะคนเพ้อคนแล้วไหนจะเทสตี้บอกว่าฉันไปดูสูตรโคเคนอีกนั่นมันก็เป็นเรื่องปกติของฉันอ่ะ
โอเค
ทำไมวะฮะตรงนี้คืออะไร
ไม่ยิง
เฮ้ยอะไร
ยิงเพื่ออะไรไม่เอ้าทำไม
เกิดอะไรขึ้น
ทำไมจานแดงเขาทำอย่างนี้วะ เขาเป็นอะไรวะ เป็นเฮียอะไรมึง ฮะ
ร้านอยู่ในหมด
เป็นเฮียอะไร
โอเค เดี๋ยวครับเจนพูดจะเจน
บ้าปะอยู่ดีมายิง
เอาช่วยไปได้ก่อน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 
ไม่ถามว่ามีอำนาจตรงไหน ใหญ่มาจากไหนอ่ะ บ้าปะ
อะไรขึ้นครับทุกคน
บ้าอะไร
วันนี้ไอ้แกลี
หยุดหยุดหยุดครับหยุดหยุด
มึงบ้าอะไรเนี่ย
หยุดถอยออกจากพื้นที่ครับขอร้องครับออกจากพื้นที่ครับ
คนไม่เกี่ยวออกจากพื้นที่ก่อน
ช่วยชีวิตเขาก่อน
ทำไมใครทำไปได้นะ
เจ้าหน้าที่ช่วยชีวิตหน่อย
โอ้ยไม่ได้ไม่ฟื้น
ขอเทตตี้ออกจาก
ซ้ำไหนใครทำวะ
เป็นหมอ
ไหวไหมครับ
ไม่ได้ขอร้อง
ที่ผมมี
แต่ผมขอใช้ของผมก่อน
เดี๋ยวผม
แล้วหมดแล้ว โอเคครับโอเค คือยังไงทำไมอยู่เขาก็ยิงอ่ะ
เฮียบ้าเฮียอะไรสัตว์
เกิดอะไรขึ้นอ่ะซัน
มีเหตุยิงกัน
แล้วมันสมควรไหมนี่มันค่ายนะ
เออ
นี่มันค่ายกลางนะมัน
พี่ผมยังไม่ทันทำอะไรเลย เปิดก่อนเลยเป็นไรมากปะ
รวมสงบสติอารมณ์ก่อนครับสงบสติอารมณ์ก่อนเดี๋ยวเราให้คุณฝั่งคุณสงบอารมณ์แล้วเรามาคุยกัน
เขาตีกับแอตลาสอ่ะ เขาทำอะไรกันอ่ะเขาตีกับแอตลาส
หยุดเลย
เดินแบบเลย
กูสานิ่งอะนาย
หยุด
ใจใคร
งั้นผมขอคู่กรณีสองท่าน ไปที่สอนอด้วยครับ เดี๋ยวเขาคุยให้เสร็จก่อน ไปที่สอนอโอเคไหมครับ
มันเป็นค่ายกลางอะเราก็คุยตรงค่ายกลางแต่ว่าขอ
อยากได้อะไรอะ
ส่วนตัวแค่นั้นแหละ
ยาวอ่อนเมื่อวานกูคุยกับปัญญาอ่อน
ประชาชนทุกคนไม่มีสิทธิ์รู้ตรงไหนครับคุณหมอ
มันจำเรื่องราวเมื่อวานไม่ได้หมดเลยสิ่งที่คุยกับกูบนภูเขา
แต่มันเป็นเรื่องที่เกิด
อยากได้เท่าไหร่
กูบอกแล้วไงว่า
คุณมีเท่าไหร่นะ
มันจบแล้วก็มีการสรุปจะดีกว่า
แล้วเหตุการณ์ยิงเมื่อกี้ถ้าประชาชนไม่รู้เรื่อง คือยังไงล่ะครับ
ก็รู้ครับมันเป็นปัญหาส่วนตัวของพวกคุณ
ดีกว่าไหมอันละ2,000
เดี๋ยวมันคุยที่สอนอได้ ผมจะกีดกันไม่ให้เขามานั่งฟังมาคุยเองโอเคหรือเปล่า
คุณนักเพลิงลองไปหาแลกหมอดูสิเขาต้องการยากันรังสี
แล้วก็ไปพักฟื้นอะไรให้สำเร็จให้เรียบร้อยครับ
ไม่เห็นหมอ
แล้วเราไปเจอกันที่สอนอครับ
หมอที่เขาชอบเดินมา
ตามนี้ครับ
ยากันรังสีอยู่ไหนยากันรังสีอะไรของเขาเนี่ย
ไม่รู้เรามีปัญหาอะไรกันมา
แรกหนึ่งอันที่ชุบธรรมดา
เป็นยังไงกันบ้างครับ มันโอเคหรือเปล่า
ไม่ค่อยโอเคครับ
ใจเย็นๆก่อนนะครับ คุณพอจะเล่าเหตุการณ์ได้ไหมเกิดอะไรขึ้น
เมื่อวานเรื่องมันเกิดจากคนที่มันยิงผมนะที่เมื่อวานทางแพทย์บอกให้ผมไปช่วยเขาบนภูเขา ผมก็ขึ้นไปช่วยเขา แต่ผมเพิ่งมารู้วันนี้ว่าคนที่ผมไปเมื่อวานเนี่ยเป็นคนที่เพ้อเจ้อเป็นคนที่สูดโคเคนมากเกินไป
ที่เขาข้างเมื่อวานใช่ไหมครับ
ผมก็เลยคิดซะว่าที่เขาบอกว่า FIB แทงคอเขาเนี่ยผมก็เลยเต็มใจที่จะช่วยเขาเพราะว่าเห็นเขาทุกข์ทนทรมานพาเขาหนีว่าจะไปคุยก่อนว่าเขาบอกว่ายังไม่อยากจะกลับค่ายผมทำด้วยความเต็มใจของผมทุกอย่างแต่พอมาวันนี้มันทำให้ผมผิดใจกับเพื่อนของผม
แต่ผม
เรื่องที่ว่าผมทำอะไรแบบทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้ปรึกษาเพื่อนผมก่อนเพราะว่าผมเห็น
ไอ้เหี้ยผมก็ไม่รู้นะว่า
เรื่องสุขภาพเขามาก่อนผมคิดว่าเขาถูกทรมานที่ค่าย
ทำเหี้ยอะไรก็ไม่ได้ทำ
แต่พอมาวันนี้
เขาก็ไม่ได้ทำร้าย
เขากลับตีหน้าซื่อบอกว่าเมื่อวานเป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อเป็นเรื่องที่สติเลือนลางเป็นคนปัญญาอ่อน แล้วเมื่อวานผมบอกแล้วด้วยว่า ถ้าคุณพูดเล่นคุณต้องยอมรับผลที่ตามมาให้ดีด้วย เนี่ยผมเอาคำนี้มาพูดกับเขาเนี่ยแหละเขาก็ยิงผมเลย
ผมพอเข้าใจอยู่ครับ เหตุการณ์เมื่อวานที่เกิดการคุ้มคลั่ง
แต่
แล้วก็บอกว่า
เมื่อวานเขาเต็มใจที่จะไปเองด้วยนะ เราไม่ได้เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าผิดอะไรนักหนาทำอะไรก็ไม่ได้ทำเขาสักอย่าง เหมือนแบบเราไปฉีดฆ่าแทงเขาอะ
เอาเป็นว่า อย่าไปถือคนบ้าเลยครับยังไงผมก็
เราก็เข้าข้าง
เกิดเหตุการณ์ที่อันตรายผมก็ต้องช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนก่อน
ขอบคุณครับ
ผมเข้าใจเหตุการณ์ไอ้ตาแก่นั่นมันก็บ้าๆเพ้อเจ้อมันนั่นแหละ เมื่อวานที่เห็นบอกว่าพวกผมไปฉีดยาอะไรมัน
มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ พวกผมยังงงกันอยู่เลย
คือเมื่อวานผมเชื่อเขาสุดหัวใจเลยว่าคุณแทงคอเขาจริงๆจนมาถึงวันนี้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ
ใช่ครับ
แล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนในกลุ่มเขาไม่คิดที่จะตรวจเลือดเขาสักที ผู้หญิงคนในกลุ่มเขาเป็นหมอคนหนึ่งไม่ยอมเอาเลือดเขาไปตรวจสักที ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นี่มันช่วยกันหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ผมว่าเขาอาจจะมีอะไรอยู่ที่เขา บอกไม่บอกเราดีกว่า เพราะว่าผมก็ถูกเป็นผู้กล่าวหาเหมือนกันในเหตุการณ์เมื่อวาน ผมก็ยังรอเขาพิสูจน์อยู่สิ่งที่เมื่อคืนที่มีการคุยกัน ผมบอกว่าถ้าตรวจมา แล้วผลมันออกมายังไง พวกผมก็ยอมรับตามสภาพ เพราะผมไม่ทำเหตุการณ์ที่เขาพูดมาจริง
ๆตอนนี้ผมเชื่อสุดหัวใจแล้วครับว่าคุณไม่เป็นคนทำ ผมอยู่ข้างคุณเต็มที่แล้วตอนนี้ ผมไม่อยากเห็นหน้าเขาแล้วด้วย
โอเคครับขอบคุณ
ผมขอโทษด้วยที่แสดงกิริยาเมื่อวานไปว่าไม่เชื่อใจ
ครับผม ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับที่ช่วยเหลือถ้าสมมติว่าถ้าวันนี้คุณไม่ได้เข้ามาดูแลค่ายผมว่าผมคงโดนซ้ำ ในเต็นท์นี้คงตายแล้วแหละ
โอเคครับตอนนี้พวกผมอยู่พวกคุณสบายใจได้เลยว่าปลอดภัย
ขอบคุณครับ
ผมจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์บ้าๆแบบนี้พวกคนแบบนี้จะต้องออกไปจากค่ายแล้ว
ขอบคุณครับตันเจ็บตรงไหนหรือเปล่า โดนยิงไหม
ไม่โดนพี่ มันไม่ได้เฉียดผมหรอก
โอเคครับยังไงนอนพักก่อนนะทำใจเย็นไว้
ขอบคุณมากครับ
ยังไงผมรบกวนคุณอยู่กับเพื่อนก่อนก็ได้นะ
ได้ครับเดี๋ยวผมดูพี่ผมเอง
โอเคครับ
ทำไมเขาถึงร้อนวะ
ฉันได้เป่าหูมัน
แต่มันก็ไม่สมควรที่จะยิงอ่ะบ้าปะ
แต่ทีนี้ก็สนุกแหละ ไม้ใกล้หน่อยดิ ไม้ใกล้หน่อย
โอ้ยเหี้ย
ไปรอบฆ่ามัน
ได้พี่ใครอ่ะ
ไอ้เฮียนั่น
จานแดงใช่ปะ
เออ
ได้เดี๋ยวผมเจอไหนผมเล่นนั่นเดี๋ยวผมเปลี่ยนเสื้อผ้า
ผมว่าเรื่องนี้มันต้องมีแรงจูงใจครับ มันคงไม่ใช่ว่าเรื่องแค่ ผิดใจกับเพื่อนแค่นั้นหรอก
ก็เอาง่ายๆคือมันก็อาจจะเป็นเกิดจากว่าศาสตราจารย์แกในช่วงนั้นอ่ะ ก่อนหน้านั้นอ่ะจำได้ใช่ไหมที่แบบว่าเราพยายามรักษาแกแล้วเราให้สารนู่นนี่นั่นแล้วก็เราไปเจอแกเสพโคเคนใช่ไหม แล้วแกก็มีฤทธิ์ยาผสมกับฤทธิ์โคเคนผสมผสมผสมกันซึ่ง เราไม่ได้รู้ว่าตอนนั้นอ่ะแกหลอนยาหรือว่าหลอน อะไรของแกหรือเปล่าซึ่งขนาดไม่งั้นพวกเราคงไม่จับแกมาแบบมานั่งรักษาหรอกถูกปะเออ มันคือเขาเชื่อศาสตราจารย์ไง แล้วเราก็หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้รู้อะไรอีกเลย
งั้น ผมถามกลับกันแล้วว่าคุณเชื่อศาสตราจารย์คุณเชื่อไหมล่ะพูดไหมล่ะ
แต่เมื่อวานพวกผมที่พาเขาไป ผมก็ไม่ได้ไปบังคับหรือว่าแบบไปขู่เขาให้ขึ้นรถนะ
ใช่ก็ไม่มีใครบังคับ
แต่ไม่แต่ก็แค่อยากรู้ว่าทำไมถึงแบบ ถึงต้องแบบดูเหมือนพวกผมผิดแบบผิดมากทั้งที่ผม
เอ้า
ไม่ได้ทำอะไรเขาเลย
อันนี้ก็ไม่ได้มีใครบอกว่าคุณผิดแต่ฝั่งคุณพยายามจะบอกว่าเออเนี่ยคุณอ่ะจะต้องคืนดีกับเพื่อนให้ได้ซึ่งเราก็บอกไปแล้วว่าไอ้เรื่องคืนดีกับเพื่อนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นฝั่งเราผิดอะไรนะคือคุณต้องไปคุยกับเพื่อนคุณเองถูกปะ ซึ่งเรื่องมันเกิดขึ้นเกิดจากคุณไม่ปรึกษาเพื่อน มันไม่ได้เกี่ยวกับฝั่งเรามันอาจจะเกี่ยวตรงที่ว่าศาสตราจารย์ทำอะไรไปคือมันเป็นเพราะศาสตราจารย์แกหลอนหรือเปล่า
ตอนแรกอ่ะ ไม่ ตอนแรกอ่ะมันจบแล้ว
มันจบมันก็จบแล้ว
แต่แล้วทำไมอยู่ดีถึงไปคุยพี่บัตเตอร์ครับผมอยากรู้
ตอนแรกอะบัตเตอร์อะให้มาคุยกันเรื่องเลือด แค่นั้นเองคือคุยกันเรื่องเลือดแล้วเราอะไม่สบายใจในปกติอะเราเป็นแพทย์เหมือนกันเราสนิทกันเรารู้จักกันอะนี่ก็คุยตามภาษาเพื่อนว่าเออนี่รู้สึกไม่โอเคนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานเออถ้าแล้วบัตเตอร์พูดไงบัตเตอร์บอกว่าอ๋อบัตเตอร์คุยด้วยแล้วคุยปรึกษากันแล้ว
อ้าวแล้ว
เออแล้วนี่ก็คุยกับซิปกันด้วยนะคุยกับซิปกันแบบเออถ้าปรึกษากันคุยกันแล้วก็คือจบแต่ฝั่งคุณอะฝั่งคุณกลับเดินมาหาเรื่องอีก คุณไม่เข้าใจอารมณ์ผู้หญิงที่เวลาแบบมีเรื่องอะไรก็ปรึกษากันแล้วเม้าท์มอยกันบ้างเหรอ มันไม่ใช่ทุกเรื่องว่าแบบเออการที่เราคุยกันในเรื่องนู้นเรื่องนี้มันจะหมายความว่าแบบเฮ้ยกูเกลียดมันว่ะอะไรอย่างงี้มันไม่ใช่นะคุณ
ผมว่าประเด็นคือมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่คุณพูดอะแต่ความผิดที่เกิดที่นี่คือคุณยิงก่อน นั่นคือสิ่งที่เคลียร์ที่นี่แต่เรื่องที่คุณพูดมามันเรื่องส่วนตัวคุณไปเคลียร์กันเอง
อ่าอ่า อ่าใช่ใช่
อืม
ใช่แค่นั้นเอง
แต่เรื่องที่คุณผิดที่เนี่ยคุณไม่พูดถึงเลยว่าทำไมคุณถึงยิงเขาก่อน
ได้ครับ อืม
ศาสตราจารย์แกบอกว่าเออในเรื่องเนี่ยมันเคลียร์กันไปแล้วทำไมต้องขู่ฆ่ากันด้วย
ใช่แล้วคุณจะรับผิดชอบไงที่คุณยิงที่นี่
อันนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
ส่วนเรื่องทะเลาะมันเป็นเรื่องของคุณน่ะ
เดี๋ยวเราต้องคุยกับศาสตราจารย์ก่อนเพราะตัวเขาเป็นคนเริ่มคำสั่งเพราะฉะนั้นเราต้องคุยกันในกลุ่มก่อนซึ่งตัวเนี้ยเราไม่ได้บอกเลยว่าเราไม่ผิดตรงที่เราเริ่มยิงก่อนแต่อาจจะเป็นอารมณ์ขึ้นตรงที่ว่าเขาขู่ฆ่าเราไง
ขู่ฆ่า สภาพ
เขาขู่ว่ายังไงล่ะ
คุณหมอ
ซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวขอคุยกับศาสตราจารย์ก่อนเพราะว่าเราอะยังไม่ได้คุยอยู่ดีๆแกตะโกนออกมาเรื่องการโดนขู่ฆ่า แล้วแกก็เริ่มเปิดฉากอันเนี้ยต้องคุยกันก่อนว่ามันเกิดจากอะไร
งั้นก็รอศาสตราจารย์คุณพักฟื้นเสร็จผมจะถามถึงเหตุผลว่าทำไมถึงสั่งยิงแล้วกัน
อ่า
กลัว
ประมาณนั้นประมาณนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือต้องประมาณนี้ไปก่อน
ซึ่งคุณก็ต้องยอมรับนะครับว่าฝั่งที่คุณโดนเปิดฉากยิงเป็นฝั่งที่ผิดอันนี้เห็นชัดๆอยู่แล้ว
ผู้กองผมว่าเรื่องเนี้ยมันรอไว้คุยตอนแกอารมณ์เย็นลงแล้วแกหายดีดีกว่าแต่ผมมีเรื่องคาใจอย่างหนึ่งครับ
อืม เออ
ครับว่า
ทำไมเมื่อวานศาสตราจารย์คุณถึงโบยเป็นความผิดของพวกผมครับที่ฉีดสารอะไรบางอย่างเข้าตัวเขาอ่ะ
อันนี้คือไม่มีใครรู้เพราะว่าไม่มีใครตามตรงนั้นไปทันถูกไหม พวกเราทุกคนล้างท้ายกันหมดไม่มีใครไปถึงตรงนั้นแล้วเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับศาสตราจารย์สิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่เราเห็นเราไม่รู้ว่ามันมีการฉีดสารจริงหรือเปล่าแต่สิ่งที่เห็นคือมันมีรอยกระสุนอยู่จริงๆ
แล้วทำไมคุณไม่ตรวจสอบเลือดล่ะครับทำไมผลตรวจยังไม่มาผมก็รอดูผลตรวจมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
เพราะตอนแรกไม่ได้มีการโดนพูดถึงเรื่องนี้สิ่งที่เขาพูดคือ เราก็คิดว่าเขาเพ้อ คือมันแบบทุกคนก็บอกว่ามันคือการเพ้อแต่สิ่งที่เราเห็นจริงๆคือรอยกระสุนที่คุณยิงไปที่หลังเขาจริงๆซึ่งพวกเราช่วยกันผ่าตัดแล้วคุณยิงไปใส่เขาเพราะอะไร
หนึ่งเลยผมไม่ได้ยิงเพื่อจะกะเอาชีวิตเขาอาจจะเป็นความผิดพลาดที่ศูนย์ฉลับไปโดนแต่ผมไม่ได้ตั้งใจเอาชีวิตเขาแน่นอนเพราะว่าหมอเฟย์สั่งมาว่าให้หยุดแต่เขาไม่ได้บอกว่าให้หยุดแบบไหน
คุณก็เลยใช้ปืนก่อนเลย
ผมยิงล้อครับ
อาจจะเกิดการผิดพลาดทางการสื่อสารได้แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละคือก็ใช้ปืนก่อนคือในเรื่องของตรงเลือดเนี่ยตรงสารตรวจเลือดเนี่ยตั้งแต่แรกอ่ะเราไม่ได้อย่างที่บอกอ่ะขนาดพวกคุณยังไม่เชื่อเลยเราเองก็รู้สึกตังหงิดใจเราก็เลยไม่ได้ทำการเก็บเลือดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ที่เราเก็บเราเก็บแค่ส่วนประกอบของเส้นผมที่ไปตรวจโคเคนกับชิ้นเนื้อเท่านั้น
สวัสดี
ซึ่งไอ้เรื่องของเลือดเนี่ยเรายังไม่ได้ทำการเก็บมาเพื่อทดลองแต่ถามว่ามันมีเวลาไหมมีเวลาแต่ทั้งนี้ก็ต้องอยู่กับที่ว่าเขายินยอมไหมซึ่งตรวจเลือดเนี่ยถ้ากรณีที่มีสารชนิดเดียวเนี่ยมันจะไม่ได้ตรวจยากอะไรเลยแต่อย่าลืมว่าเขาเสพโคเคนแล้วก็มีสารบางตัวอยู่ในร่างกายเขาด้วย
บัตเตอร์
มันเลยต้องใช้เวลาแต่ถ้าพวกคุณบอกว่าต้องการที่จะตรวจเลือดเนี่ยอันนี้เราก็ต้องไปบอกเจว่าต้องการตรวจเลือดจริงๆ
เขาจะคุย
โอเคไหม
ลุงพอช
ซึ่งตรงเนี้ยก็เพิ่งคุยกับบัตเตอร์ไปบัตเตอร์เองก็เพิ่งมาแบบขอร้องเองเพิ่งมาแบบเราคุยกันดีๆ
เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาอยู่ตรงหน้า
ด้วย
ผมสงสัยตรงนี้นะครับเพราะว่า
จะเรียกรวม
จู่ๆเมื่อคืนเขาก็เรียกผม
กาโร่อะไรเงี้ย
แล้วก็
เขาอยู่4-3ใช่ไหม
พูดเหมือนว่าผมเป็นพวกตัวร้ายยังไงอย่างนั้นนะครับก็เลยงงว่าคุณคุยกันแน่จริงๆหรือว่า
เพราะว่า
ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกันเพราะว่าคุณบัตเตอร์บอกเดี๋ยวจะผลตรวจจะได้พรุ่งนี้นะแต่พอมาถามคุณคุณบอกว่าไม่ได้เก็บตัวอย่างเลือดไว้
คือ
เท่ากับว่าเมื่อคืนถ้าประชาชนมองผมเป็นตัวร้ายนี่ผมก็โดนผิดคาดเลยดิ
เมื่อคืนอ่ะอันนี้ยอมรับเลยว่าเมื่อคืนอ่ะเพราะมันมีประเด็นจากเรื่องที่อาจจะผิดใจกันเรื่องทะเลาะจากประเด็นของไบเดนก็เลยทำให้เนี่ยออกจากตรงจุดนั้นไม่ได้บอกไปแต่มันก็ไม่ได้ผิดหรอกเพราะว่าเขานึกว่าเราตรวจเพราะว่าเราไม่ได้คุยกันอันนี้บอกเลยว่าเราไม่ได้คุยกันมันก็ไม่ผิดเพราะว่าเขานึกว่าเราเก็บเลือดไปแล้ว
เอาเป็นว่างี้ดีกว่าครับคือ ประชาชนหลายคนอาจจะมองผมว่า เป็นคนร้าย กับฟังแค่คนเสพยาที่เพ้อเจ้อนี่นะครับ
อ่ะไอ้ตรงเนี้ย
กูอยู่ซีเทค
เราไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงโอเคไหมซึ่งตรงเนี้ยสิ่งที่เราทำได้คือเราช่วยได้แค่เรื่องการตรวจเลือด
กูย้ายเดี๋ยวกูย้ายไปอยู่ซีเทคเฮียไม่ไหวละ กูย้ายไปอยู่
กับทาง
กลุ่มทหารไม่เป็นละเฮียปวดหัวว่ะ
ศาสตราจารย์แดง อันเนี้ย
เออ
แต่ไอเรื่องที่การผิดการสื่อสารแล้วคุณยิงเข้าที่หลังของเขาจริงๆอ่ะอันนี้คือมันก็มีแพทย์เห็นนะเนาะ
เฮียแม่ง เดี๋ยวกูเอาพี่กูไปด้วย
ไอ้เรื่องนั้นยอมรับอยู่แล้วครับว่ามันมีการยิงผิดพลาดแต่เรื่องที่คุณทำให้
แต่เมื่อวาน
ความมั่นคงของพวกผมมันเสื่อมเสียนี่จะทำยังไงเหรอครับ
คือแล้วการสื่อสารผิดพลาดจนยิงคนคนหนึ่งนี่ถือว่าเป็นเรื่องไม่ร้ายแรงเหรอ
แต่เมื่อวานเฟ
ร้ายแรงครับผมยอมรับผมก็ไม่ได้ขัดหรือว่าผมไม่กระทำอย่างนั้นจริงแต่
เออ
แต่เมื่อวาน
คือเหตุผลเพราะว่า
ก็แล้วการที่เราผิดพลาดเพราะเรายังไม่ได้ตรวจสารในร่างกายอย่างนั้นแล้วมันร้ายแรงเหรอ
อันที่ผมถามว่าคือไม่ใช่เรื่องการ
อ่ะ
ตรงนั้นมีอะไรกันฉันไม่ได้เข้าไปนะขอโทษที
ตรวจครับแต่เป็นเรื่องคำพูด ที่ศาสตราจารย์คุณพูดออกมาต่างหาก
อืม อ่าเขาพูด
เขาพูดใส่พ่นอะไรของเขามาก็ไม่รู้ว่าผมฉีดนู่นฉีดนี่ใส่เขาซึ่งตอนนั้นตรงนั้นอ่ะผมก็ยังจะไปช่วยลูกน้องที่ผมที่รถระเบิดอยู่เลย
อืม
แล้วเขาเอาข้อมูลตรงไหนมาบอกว่าผมเป็นคนฉีดใส่คอเขาผมก็คิดนะเออ
อืมอืม
มันอาจจะเป็นการอาการของคนที่พียาแล้วหลอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
คือ คือ พวกเราก็ยังคิดอย่างนั้นเลยทำไมเราถึงไม่ตรวจเลือดตอนแรกเพราะเราคิดอย่างนั้นเหมือนกันเราเลยแบบเลยไม่ได้ตรวจเลือดหรือเก็บตัวอย่างเลือดเอาไว้แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ
มัน
ซันไปเถอะซัน
อ่ะพวกคุณต้องการจะยืนยันอันนี้เราก็ต้องไปคุยกับศาสตราจารย์
พูดไปก็มีแต่ประโยคเดิมขี้เกียจฟัง
เออ จริงพี่ แม่งไม่ใช่ว่ะเฮียอยู่ดีมาเปิดพี่กู มาปะเฮียมึงเป็น มึงก็เหมือนกันแหละมึงเก็บอารมณ์ไม่ได้กันทั้งนั่นแหละทั้งตี้มึงนะ เฮียร้อนกันทั้งตี้นั่นแหละพี่
ถ้าจะให้เดาก็คง ไม่ยอมรับเรื่องตรวจเลือดสินะ
มันยังเขายังไม่ตรวจเลย ยังพูดอะไรอยู่เลยเหมือนเดิมอ่ะ
ก็แง่แล้ว เขาเป็นเพื่อนกันเนี่ย
นี่ดิมายิง
กูน่าจะแทงให้ตายไปซะเมื่อวานเนี่ย ได้จบไปดีเลยกลายเป็นว่า วันนี้เราดูเป็นตัวร้ายซะงั้น ในสายตาของพวกเขาทั้งๆที่เมื่อวานเราเต็มใจที่จะช่วยเขาจริงๆทำบุญกับคนไม่ขึ้นจริงๆ
โลนะทันปะว่าเกิดอะไรขึ้นอะ